นายกก็ขอบคุณผู้ซึ่งลงสมัครนะนายกเนี่ยจะเลิกเล่นการเมืองหรือไม่ตกลงแล้วผมเห็นสื่อพาดหัวว่าฮึดสู้ฮึดสู้เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าพรรคนี้จะอยู่ต่อแล้วก็เดี๋ยวจะมีฝ่ายเสเนี่ยเนรมิตขึ้นมาเป็น neo conservative ซึ่งซึ่ง
Neo จากไหนเรา
ผมก็ไม่รู้ว่ามัน
มันไม่ได้โอ
มันมันไม่ใช่ neo ดิปัญหาคือมันเป็น
มัน มัน dino conservative
<laughs> ขอบคุณพี่ถึงคืออย่างนี้ คือคุณจะสู้กับตัวเองเนี่ยมันยากเพราะว่า
คือ คือผมอยากเห็นพรรค conservative จริง ๆ ที่มันแบบ สักพักหนึ่งนะแต่แต่นี่มันไม่ใช่อ่ะ
เออ neo conservative มันไม่มันต้องไม่ใช่ conservative กับทหาร
เดี๋ยวเขาเขาอาจจะปั้นคนนำคนใหม่ไงแล้วอาจจะ
ไม่ผู้นำ conservative ที่เป็นทหารที่เคยยึดอำนาจมัน
พีรพันธ์เนี่ยก็ไม่ใช่อีกอ่ะ
ไม่ใช่ที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ไม่มี
ไม่ได้ไง ไม่คำว่า neo
ไม่เห็นความหวังของ
เอาเอา
conservative เลย
แต่ผมคิดว่าคำว่า neo conservative อย่างน้อยมันต้องไม่มีรัฐประหารนะ
ใช่
อ่ะอ่ะมันต้องไม่มีสิ่งนั้นอ่ะ
เออ มันต้องไม่ใช่พวกรัฐประหารหนึ่ง
แล้วมันมันจะต้องไม่ท่องกันมาแบบนี้
อ่า
แบบฐานทัพอเมริกาชาติศาสนามันมันมันจะต้องไม่ท่องแบบนี้
แต่ว่ามัน
นี่มัน fake news conservative
<laughs> ใช่มัน
อ่ะแต่ว่าประชาธิปัตย์เป็นความหวังไหมล่ะ คุณวิสิทธิ์กลับไปแล้วก็เป็น neo conservative เป็นมันเป็นได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ไหมล่ะอาจจะดีอาจจะดีกว่านะอ่า
แน่นอนแน่นอนอาจจะอาจจะพอเรียกได้ว่าเป็น neo conservative แต่ว่า
แต่มันต้องกำจัดอะไรไปเยอะเลยนะประชาธิปัตย์อะ
แต่ว่าแต่ว่าผมก็คิดว่าประมาทประยุทธ์ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเขาเล่นต่อนะเพราะว่าเวลาเขาอธิบายเนี่ย
อ่า
แค่ลงการเมืองครั้งแรกเนี่ยได้มาตั้งเกือบสี่สิบเสียง
อืมอืม
อ่า
เออก็น่ากลัวนะ
อ่า
แต่
ถูกไหมนี่คือในในยามที่กระแสต่ำเนี่ยเขาได้สามสิบแปดนะ
ขนาดนั้นเลยนะ
อ่าแต่เขาเสีย conservative ในกรุงเทพที่ไปเลือกก้าวไกลเยอะนะที่ชอบบุคลิกแบบพิธา
เขาเหลือตั้งหกแสน
กรุงเทพเขาได้น้อยน้อยเกินไปที่จะมีพลังในรอบหน้า
ก็กลายได้เท่าไหร่นะล้านห้าใช่ไหมหรือล้านล้านห้ากับหกเออ
ปาร์ตี้ลิสใช่ไหมฮะ
อืม
ในกรุงเทพอ่ะแล้ว เพื่อไทยอีกหกแสนนะ
ฮะ
เราต้องไม่ลืมนะ มันก็ก็คือแบบสองล้านกว่านะคุณ
ปกติ แต่ แต่ปกติ
คนที่มาเลือกฝั่งประชาธิปไตยเนี่ย
ฮะ
เออคุณมีหกแสนอ่ะ
ปัญหาคือคนที่เลือกฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยเราไม่เห็นแนวโน้มเลยว่าเขาจะโดดกลับไปกลับไป
มันไม่
อ่ะ
รวมไทยสร้างชาติไง
กลับเลย
พอมาแล้วมาเลย
อืม
คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เขาบอกว่าตอนนี้การเมืองกำลังเปลี่ยนดังนั้นแนวทางการทำงานของพรรคต่อจากนี้ต้องเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้านอกจากเรื่องของนโยบายแล้วพรรคจะเน้นเรื่องการบริหารจัดการและสื่อสารเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดไม่ใช่การรีแบรนด์เพราะว่าแบรนด์เรารวมไทยสร้างชาติถือว่าเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ เพียงแต่ต้องการมีการปรับปรุงกระบวนการทำงานบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารเอาละสิ นี่นี่นี่ตกเขาจะ
คือมองมองทุกอย่างเป็นปัญหาเทคนิคหมดเลย
ตกลงคือ ไม่ต้องรีแบรนด์แค่สื่อสารให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ก็คือเล่น TikTok มากขึ้น
เล่น TikTok ให้สู้กับเด็กรุ่นใหม่ได้อ่า
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งงี้ฝั่ง conservative ในยุโรปบางทีเขามองว่าเป็นไม่ต้องรีแบรนด์แค่แค่สื่อสารให้เป็นเพราะว่าฐานเสียงเขามีอยู่ประมาณเกือบครึ่งอะไรเงี้ย หรือประมาณสักสัก
แต่เขาจะสื่อสารยังไงก็ต้อง propaganda fake news propaganda fake news ไปเรื่อยๆประเทศไทยกำลังจะถูกอเมริกาโจมตีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สี่สิบ จริงๆมันมีแนวทางซึ่ง แนวทาง New Conservative มันต้อง brainstorm กันใหญ่ แล้วต้องเอาคนที่มีปัญญาจริง ๆ ซึ่งเป็นปัญญาชนของอนุรักษ์นิยม ซึ่งยังพอหลงเหลืออยู่มานั่งช่วยกันคิด
ซึ่งณบัดนี้ยังไม่เห็นสัญญาณนั้น
เดี๋ยวผมจะประสานให้ ผมคิดว่าผมคิดว่ามันต้องดีกว่าพลเอกประยุทธ์เอาอย่างนี้ดีกว่าโอเค
<laughs>
หามาจากไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แต่ว่าเขาอยากอยู่ต่อไง ในขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ แล้วก็ประกาศให้สสสามารถไปเปิดประชุมสภาได้เนี่ยนะนายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นพลเอกประยุทธ์นะครับรักษาการอยู่แล้วก็ท่านเป็นประธานในการประชุมครม.ในวันนี้ ทักทายสื่อมวลชนนะครับว่าสวัสดีทุกคน แล้วก็ถอด แมสนะฮะที่ใส่อยู่เนี่ยท่านถอด แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ย สายแมสเนี่ยได้เกี่ยวแว่นตาตกลงกับพื้นนี่
อ๋อเหรอ
ลางมาแล้วไงว่าจะพ้นจากตำแหน่ง
ฮะขนาดนั้นเลย
ผม ผมดูตามเนื้อผ้านะแว่นตกกับพื้น
มันไม่ใช่ลางหรอกมันแบบ
มันมันมันพ้นจริงๆใช่ไหม
จิตตก มันจิตตก
อ๋อมันจิต
<laughs> มันจิตตกคือคล้ายๆกับว่าแบบ
อย่าอย่าบูลลี่คนแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณชาดามา
เออ
คือเขาห้ามบูลลี่คนแพ้อยู่
คล้ายๆกับว่าแบบมันมือไม้สั่นไปหมดมันมันหงุดหงิดมันอะไรแบบนั้นมากกว่า
อ่า ฮะ
แต่ผมว่าเป็นเป็นภาษาสื่อ
มันไม่ใช่ลาง อืม
สื่ออยาก
สื่อพยายามเออเวลาเวลายามตกเออมันก็อย่างนี้แหละ
สื่อเขียนให้เวอร์ เนี่ยแหละ เขียนให้เวอร์จริงแค่แว่นตกกับพื้นเนี่ยคราวนี้
ฮะ ฮะ
ท่านนายกกล่าวว่าเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เอาไปออกอีกอ๋อที่แว่นตกเดี๋ยวเอาไปออกก็ออกจริงโอเคนะฮะก็ไม่มีอะไรนะก็ทำงานต่อไปก็ดูหน้าสิ แล้วก็ชี้นิ้วไปที่ใบหน้านะฮะ
ก็ดูดูก็ไม่มีใคร เคร่งเครียดอะไรนี่วันนี้
ครับแต่ว่าแต่
ใช่ไหมฮะ
จะไปเคร่งเครียดอะไรล่ะ
ว่าบิ๊ก ผมเห็นอ่าผมเห็นที่สื่อถามอ๋อมีที่ถามเมื่อวานนี้ที่ฉุนนิดหนึ่งดูเหมือนฉุนไม่รู้ฉุนจริงหรือเปล่าก็คือถามบ่อยเรื่องเรื่องสวฟรีโหวตนายกหรือไม่ มันมีช็อตที่เมื่อวานนี้ท่านได้รับการให้กำลังใจจากคุณเปิ้ลจารุณี คุณเปิ้ลจารุณีอดีตดารานักแสดงชื่อดังเนี่ยนะฮะเป็นตำนานเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยก็ให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ นะฮะแล้วก็คุณจารุณีเขาแวะมาแล้วก็บอกว่ารู้จักสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติหลายคนอีกทั้งเป็นชาวสมุทรสงครามมีความใกล้ชิดกับหลายคน ก็มีความคิดเหมือนกันในการรักเคารพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และดีใจที่ได้มีโอกาสพบกับพลเอกประยุทธ์โดยนำ เมลอน เป็นแตงใช่ไหมฮะมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะก็อย่างน้อยทำให้นายกรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย
ไม่เคยแสดงจุดยืนทางการเมืองแต่จุดยืนคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ต้องการเห็นชาติสูญสลายเหมือนเวเนซุเอลาหรืออาร์เจนตินาเดี๋ยว
อ่า ครับ
อาร์เจนตินาเนี่ยมันสูญสลายเมื่อไหร่ครับ
อาร์เจนตินามันมีปัญหาเรื่องไอ้
เออ
financial crisis เรื่องวิกฤตค่าเงินเขาอะไรเงี้ย
เออมันไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องกันนะ
ในอดีต ฮะ
เออทุกคนจะได้รับความเดือดร้อนถ้ายังสบายแต่หัวแต่ข้างล่างลำบากเรารักชาติไม่ต้องการให้ต่างประเทศเข้ามา ไม่ใช่พอลืมตาแล้วไม่รู้ว่าเราคือใครกันแน่เราไม่ต้องการเป็นทาสของสหรัฐหรือประเทศอื่นๆปัจจุบันลำบากอยู่แล้วเดี๋ยว
อืมอืม อืม
นี่ผมบอกว่าเวเนซุเอลาเนี่ยมันต่อต้านอเมริกานะ
อ่าถ้าเวเนใช่แต่ถ้าอาร์เจนตินาก็โดนโดนโดน หลายรอบแล้ว มีปัญหาเยอะแต่ว่าเวเนใช่
คือผมขำตอนเนี้ยผมกำลังเซ็งเลยมึงไอ้ไม่ใช่ขำ ไม่ใช่เซ็งหมายถึงว่า ผมรู้สึกทุเรศกับไอ้พวกที่มันปั่นเรื่องฐานทัพอเมริกาเนี่ย มันมาหลังเลือกตั้งเลยนะ
แต่แรงขึ้น
แล้วมันมาแบบนี้ด้วยนะมันมาทำนองว่าเออเพราะว่า
ประเด็นตอนนี้
เนื่องจากว่าพอก้าวไกลมันชนะเลือกตั้งแล้วคุณไม่สามารถจะไปกล่าวหาได้ว่ามันซื้อเสียง
อืม
มันก็เลยบอกว่าเหมือนกับแบบเป็นเพราะอเมริกา ใช่ไหมช่วยปั่น อะไรช่วยแบบคล้ายๆกับพุทธอิสระว่าไงนะผมยังไม่ได้อ่านเลยเขาบอก
อืม
ทำนองว่าเนี่ยอเมริกาช่วยมันก็แบบไอ้พวกที่แบบพวกทรัมป์อ่ะ เหมือนที่พวกทรัมป์อ่ะปลุกอะไรแบบนั้นทำนองแบบเอออะไร
อ่ะ คือแต่ว่ามันมีทัศนคติที่มองว่าพิธาเนี่ย
ปลุกไม่ ที่พอเราแพ้เลือกตั้งเนี่ยเพราะว่ามันมันมันโกงมันอะไรแบบเนี้ย
ฮะ แต่มันมีทัศนคติว่า
ต่างชาติแทรกแซง
ว่าพิธาเนี่ยมีมีมุมมองแบบตะวันตกในการให้สัมภาษณ์อย่างประเด็นเรื่องเมียนมา ใช่ไหม
ซึ่งแล้วทำไมเขาต้องโปรเมียนมาผมก็ไม่เข้าใจ
เออ
คุณชูว่าคำถามดีแต่ว่ามันมีมุมมองว่านโยบายต่างประเทศของเราอ่ะมันจะเอื้อต่อสหรัฐโดยที่ไม่โปรจีน
ฮะ
อ่านั่นนั่นคือสิ่ง
มันต้องการโปรจีน
อ่า
ว่างั้นเถอะ
ใช่คือ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็
เอาหน้าเอาหน้าแนบก้นจีน
มันก็แปลว่าแปลว่าพยายามจะปั่นกระแสต่อต้านอเมริกาเพราะว่าจีนจีนขอมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อย่างเช่นธนาธรเขาเคยแสดงความคิดเห็นเห็นใจประชาชนชาวอิหร่านไงที่เจอม็อบใช่ไหม
ฮะ
ฮ่องกงด้วย
โดนปราบ อ่าฮ่องกงด้วยอะไรเงี้ยมันมันเชื่อมโยง
อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
ผมว่าจุดยืนของของไทยเมื่อเราเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเราต้องเห็นใจม็อบฮ่องกง
อืมอืม
คือผมไม่เข้า
แต่หมายถึงว่าเราไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรยุ่งเกี่ยวกับเขา
ผมก็น่าสนใจว่าทำไมคือเขาสามารถสร้าง fake news อย่างเป็นระบบได้แบบนี้คือมันมีคนผู้สูงอายุจำนวนมากที่เชื่อแบบนี้จริงๆนะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เชื่อแบบฝังหัวเลย
ไม่ก็เขามองว่าอเมริกามีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ไอ้พวกนี้มัน ไอ้พวกนี้มันประเภทแบบส่งอะไรมาก็เชื่ออยู่แล้วอะถ้าสนที่ลิ้มส่งมาอะไรแบบนั้นนะ
คือถ้างั้นก็ต้องก็ก็ต้องว่ากันที่สนธิลิ้มไหมก็ต้องเพลาๆหน่อยไหมอย่าคือมันไม่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลนะคุณจะไปสร้างนิยายอะไรให้คนอยู่ในโลกนิยายกันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
มันทุเรศอะ เออ
อืมอืม
มัน คืองี้การที่โปรตะวันตกเนี่ยคุณจะไปมองว่าเขาโปรตะวันตกไม่ได้นะเขาโปรเรื่องสิทธิมนุษยชนโปรเรื่องความเป็นมนุษย์ซึ่งมันเป็นสากลนิยมมันไม่ใช่เรื่อง
อ่า แต่โปรสิทธิมนุษยชนมันมันไปเข้าทางสิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องการในอิหร่านกับรัสเซียอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ใช่แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่เราไม่เท่าทัน
ก็ใช่ไง แล้วเวลาขณะเดียวกันเราก็ต้องด่าอเมริกาที่มันเรื่องอิสราเอลที่มันหนุนอิสราเอลอิสราเอลนี่ปราบคน
ใช่
อืมอืม
ปาเลสไตน์
มันก็พร้อมพร้อมด่าอยู่แล้ว
ใช่ป่ะ
อืมอืม
อันนั้นคือเรื่องที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนเหมือนกัน
ฮะ คือคือสายสายที่เขาโปรอเมริกันตอนนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเขาไม่เคยด่าอเมริกามาก่อนนะเขาก็ด่ามาก่อนถ้าอเมริกาไปบุกอิรักใช่ไหมก็จบเราก็ด่า
ฮะ อืม ใน แล้วแต่กรณีไป
เออมันก็แล้วแต่กรณีไปมันยืนอยู่บนหลักของความมนุษยธรรมหลัก
แต่ไอ้เรื่องที่งี่เง่าที่สุดคือเรื่องฐานทัพ
อืมอืม
คือพวกนี้ยังคิดว่าโอ้แผ่นดินไทยแผ่นดินทองอเมริกาหวังต้องการ เออเนี่ยเรามีค่าสูงนะอเมริกากับจีนจะแย่งกันเออโทษทีถุยคือ มีคนวิเคราะห์ให้แล้ว
อืมอืม
อเมริกาไม่ได้ต้องการตั้งฐานทัพเมืองเพราะจุดขัดแย้งเนี่ยมันไปอยู่ตรงนู้นมันไปอยู่ตรงไอ้พวกหมู่เกาะสแปรตลีย์
อืม อืมอืมอืม
ฐานทัพอเมริกาไหนสิงคโปร์ครับฟิลิปปินส์ครับ
ครับ อืม
จุดที่มันจะปะทะกันคือทะเลเอ่อไอ้ส่วนทะเลแถวนั้นอะทะเลเขาเรียกอะไร
ถ้าสแปตลี่นั่นแหละ
ทะเลจีนใต้เออสแปรตลีย์แถวนั้นอะ
อ่า ทะเลจีนใต้ครับ
เพราะฉะนั้นอะไอ้ฐานทัพก็ไปอยู่ตรงนู้นครับเขาไม่มาเมืองไทยหรอกครับ
อืมอืมอืมครับ
<laughs> มันจะมาทำไมครับ
อ่า
อิทธิพลจีนในประเทศไทยน่ากลัวกว่า
อ่าอ่า
อ่าว่ากันตามเนื้อผ้านะอิทธิพลจีนในประเทศไทยน่ากลัวกว่า
อ่า ครับ
โดยเฉพาะการเล็งคลองไทยเนี่ย อันนี้น่ากลัวกว่า
อืม
คลอง
คลองไทยเนี่ยคลองคอคอคอด
ใช่
อ๋อที่ที่ที่เป็น
กะเนี่ย
ของไทยเนี่ยมาจาก
ประเด็นอยู่พักหนึ่ง
อ่าฮะ
จีน
ว่าจะขุด
อ่าฮะ
มาจากจีนหนุนนะ
ใช่แล้วฐาน
ตกลง
แล้วฐานทัพ ฐานทัพการลงทุนเรื่องทหารใน
อืม
กัมพูชา
ฮะ
ซึ่งมันแนวมันตรงกับคลองคลองไทยเนี่ยน่ากลัวกว่า
เออ
คลองไทยเงียบไประยะนี้มันเป็น
ฮะ
เงียบเงียบไประยะหนึ่ง
ประเด็นอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งมีพรรคการเมืองที่เคยชูเรื่องนี้
ใช่